ของผมมีเพิ่งดูหนัง ซึ่ง Netflix เพิ่งเอาเข้ามาผมเหมือนกับเรื่องนี้เคยอ่านข้อมูลอะไรไว้สักอย่างหนึ่งอะแล้วแบบเคยอยากดูอะแล้ว Netflix ก็เอาเข้ามาคือเรื่อง Sorry to Bother You
Sorry to bother you โอ้เออเคยได้ยิน
Bother You ขอโทษที่ขอโทษที่รบกวน
เออเออ
โคตรสนุกเลย <chuckles> ชอบมากเลยอะมันเป็นแนวเสียดสีสังคมตรงที่ว่าพระเอกมันเป็นคนจนมากคนแบบ
แนวตลกเหรอ อืม
คนดำที่จนน่ะแล้วเหมือนกับมันไม่รู้จะไปทำงานอะไรมันก็เลยไปทำงาน
เออ
telesales อะ
อ๋อโทรศัพท์ขายของ
ใช่ครับแล้วเรื่องนี้มันมีความเหนือจริงหน่อยๆตรงที่มันจะบ้าๆเลยอะแบบประมาณว่าในใน telesales นั้นน่ะมันบอกว่าเนี่ยถ้าคุณขายของได้ดีมากอะคุณจะเป็น power seller ที่ที่ถ้าเป็น power seller ได้อะจะได้ขึ้นลิฟต์ลับแล้วต้องกดรหัสเป็นแบบเป็นร้อยเลขเพื่อขึ้นไปขายของในระดับ
เฮ้ย
power seller ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเออ
อืม
แล้วแล้วมันเป็นหนังที่แบบแดกดันเรื่องระบบทุนนิยมมากสุดๆคือในไอ้หนังเรื่องเนี้ยตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นหนังแค่แบบติดตามชีวิตพระเอกไปฮะ
อืม อืม อืม
แต่กลายเป็นว่ามันเป็นหนังอารมณ์แบบทุนนิยม วี เอส สังคมนิยมหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออ
คือคือคือแค่พระเอกเป็น telesales อะเราจะได้เห็นแบบการประท้วงการการใช้แรงงานมนุษย์แรงงานทาสคือทุกอย่างหมดเลยนะแต่ไม่ได้เล่าแต่ไม่ได้เล่าในแบบเครียดนะเป็นแบบตลกเสียดสีแล้วก็แบบเหนือจริงหน่อยๆอ่ะ
เออ อืม อืม
แต่ว่าปัญหาของเรื่องนี้สำหรับผมคือมันจะไปอยู่ในโทนของกลุ่มที่มีความอินดี้พอสมควรคือวิธีการเล่าเรื่องไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านอะอารมณ์เหมือนแบบถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเหมือนเราดูเรื่องไอ้
อืมอืม อืม
Mother อะ
อืม
แล้วเรา
ขออย่างนั้นเลย
มันมันไม่เชิงอย่างนั้นเรื่องนี้ดูเข้าใจง่ายคือบอกตรงๆว่าดูเข้าใจง่ายแต่แค่จะยกตัวอย่างเทียบว่าแบบถ้าคนไม่ได้
อืม
get กับวิธีการเล่าเรื่องของหนังอินดี้แบบเนี้ย
เออ
มันมันจะมีความรู้สึกอะไรวะแบบประมาณแบบมันไม่ลื่นอ่ะสำหรับคนที่แบบ
อ๋อ
ดูหนังแนวแนวตลาดแบบแนวบล็อกบัสเตอร์ทั่วไปอันนี้ไม่ใช่บล็อกบัสเตอร์เลยแบบเล่าแบบอินดี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้คือหนังหนึ่งเรื่องใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์เนาะ
หนังหนึ่งเรื่องอันนี้หนังหนึ่งเรื่องแ
อืม
อืม
ต่ดีดีผมชอบมากแล้วแล้วจะบอกว่า
โอเค Sorry to bother you
ใช่จะบอกว่าช่วงท้ายของเรื่องเนี้ยพีคแบบไม่คิดว่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้นได้ในหนังเรื่องเนี้ย
อืมโอเค
ถ้ารายการคุยหนัง